เป็นฝ้าถ้าไม่รักษามีโอกาสหายเองหรือไม่เป็นคำถามจากลูกค้านะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กัน ถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์ค่ะ กับเคสฝ้านะคะ ที่หลายคนเนี่ยบางทีก็เพิ่งเป็นหรือว่าเป็นมานานแล้วก็มีความกังวลว่าถ้าเราปล่อยทิ้งไว้ล่ะ ไม่รักษาจะหายเองได้หรือไม่ สามารถหายเองได้ในกรณีต่อไปนี้นะคะ มันมีข้อยกเว้นค่ะ ถ้าจะหายเองต้องเกิดจากเกิดฝ้า ที่เกี่ยวกับฮอร์โมน เช่น คุณกินยาคุมกำเนิด ฉีดยาคุมกำเนิด เป็นช่วงตั้งท้องตั้งครรภ์ ทีนี้ถ้าคุณเปลี่ยนประเภทของยาคุมชนิดการคุมกำเนิดที่ไม่ส่งผลกับฮอร์โมน โอกาสที่ฝ้าที่มันขึ้นมาช่วงที่ไปกินยาคุมตัวยี่ห้อเดิมนะคะ พอคุณเปลี่ยนปุ๊บ ฝ้าก็จะจางลงได้ กรณีที่ตั้งท้อง พอคุณคลอดลูกไปแล้ว ฝ้าฮอร์โมนตรงนี้มีโอกาสจางลงไปเรื่อยๆ จนหายได้ค่ะ แต่หลายๆเคสนะคะที่เกิดจากปัจจัยฝ้าแดด โดนแดดแสงแดดแสง UV เกิดจากการใช้ครีมแรง สารแรงกัดลอก เกิดจากการที่เป็นกรรมพันธุ์หรือว่าอายุวัยทองอย่างเงี้ยค่ะ ที่ฝ้าขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะ และบวกรวมกับไปโดนแดดมาอีกกระหน่ำซ้ำเติมต้องบอกว่าหลายๆเคสแบบนี้ไม่สามารถจางเองได้ถ้าคุณไม่ดูแลนะคะ ปล่อยทิ้งปล่อยขว้างไม่จางนะ ทีนี้จะทำยังไง ทั้งเคสของฮอร์โมนด้วยที่กินยาคุมหรือว่าตั้งท้องตั้งครรภ์หรือคนที่เป็นจากสาเหตุอื่นๆนะคะ สิ่งที่คุณจำเป็นมากๆ ต้องทาครีมกันแดดค่ะ เพื่อไม่ให้ปัจจัยอื่นมารบกวน ไปกระตุ้นให้ฝ้ามันเป็นเพิ่ม อย่างคนที่ตั้งท้องเกิดจากฮอร์โมนข้างในใช่อยู่ละ รอจนกระทั่งคลอดฝ้าก็จางเองได้ แต่ถ้าช่วงที่คุณเป็นฝ้าตรงนี้ไม่ทาครีมกันแดด ไม่ได้ดูแลออกไปลุยกลางแจ้ง ฝ้ามันก็จะเกิดเป็นฝ้าแดดขึ้นมาได้ กลายเป็นฝ้าผสมนะ ด้วยสาเหตุหลาย ๆ อย่าง แบบนี้แล้วจะทำให้การรักษายากลงค่ะ แล้วถ้าเป็นแล้วไม่หายขาด มีความสามารถทำให้แค่จางลงได้นะคะ ทีนี้เราก็อยากแนะนำชุดดูแลฝ้าจาก KETHY ที่ปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอก คนท้อง คนที่ตั้งครรภ์หรือว่าให้นมบุตรก็สามารถใช้ได้นะคะ 3 ชิ้น 3 ขั้นตอนจาก KETHY ค่ะ ตัวแรกที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับดินจาก KETHY เป็นเซรั่มนะคะ ลดเม็ดสีเมลานินไปที่ต้นตอไม่กัดลอกไม่ทำให้ผิวบางหยุดใช้หน้าไม่ดำ โดยใช้เช้าเย็นร่วมกับการทาครีมกันแดด BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกๆที่ไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้มและสบู่สมุนไพรที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง ชุดนี้เซตนี้ราคาพิเศษ 1,260 บาทเท่านั้นค่ะ ทักนะคะ